ยางรั่วแล้วครับ แล้วออกไม้ครับโอ้ยางหัว ไปครับไปต่อแล้วครับ รถยางรั่วครับ ปลายางเสร็จแล้วลุยต่อครับลุยต่อครับตอนนี้จะสี่โมงแล้ว เดินลูก เออ ใกล้ถึงหมายแล้วครับทุกคน อยู่เบื้องตลาดปลาครับผู้ใดเขาเจ้ายกสะดุ้งออกมาแล้ว ครับสวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับกันกายเดอะแฟมิลี่ครับผมเฮากับจิมาเลาะหาตกปลากดครับผมตอนนี้ นี่ครับผม ไปครับผมไปดูเบื้องไม้ครับผมว่าจะเป็นตลาดปลาป่ะครับวันนี้ครับ
ไม่เห็นมีคนเลย
นี่ครับผม ไม้เฮาครับ โอ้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  โอ้โห นี่ครับ น้ำแห้งมากเลยครับตอนนี้ ข้ามสะพานไปครับ ตีนจักบาทป่ะครับนี่ ตีนยันจักบาทป่ะครับนี่แต่ว่าตกน้ำ <laughs> ยันมันลงจักบาทป่ะครับนี่ท่านผู้ชมครับ โอ้ เบิ่งน้ำครับผม น้ำแห้งเสียเหลือเกินครับ โอ้สุดยอดครับผม ได้ปะครับ
ว่าย่างไปฟังพูดกัน
โอ้ง่ายฟองเนี่ยผมว่ามันจะกลับ
เอาขายได้บอก นี่เป็นทีมงานวะ
ได้ปะครับไอ้ อ๋อพอได้อยู่ปะครับผม นี่ครับผมหมายปรากฏเท่าครับ ไปหาหมองลงครับผม พนักงานถือของเข้าครับผม ขนมาขนมา เร็วเร็วเร็ว พี่พาหาหมาย นี่ครับผม น้ำแดงครับ โบราณเขาบอกน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับผมแต่ว่าของเราน้ำน้ำขึ้นให้รีบตกครับน้ำมาให้รีบตกเลยเดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลาหมดผดไม่รู้เรื่องเอ้ยเมือนเมือน
ไม่เหี้ยอ่ะ
เนี่ยไปย้อนมัง มังป้าเนี่ยคันบ่ของนะ เนี่ยไม้นี่สวยครับผม
ดูได้ไง
ถามว่าของนะ <laughs> ก็จะเอาลงนะ
เดี๋ยวไปอีก
A few moments later.
เนี่ยสไลด์ลงไปลงไปบนหินใหญ่ๆเนี่ย ดูครับผม เฮ้ยระวังแก้ว แล้วดึงเขาลงมาให้อย่างผล
เอาแล้วมาด้วยทำไม
โอ้ย เบ็ดเบ็ดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เบ็ดปักเบ็ดปัก เอานี้ดูเอากันนี้เอานี้กันดู เอาสูงลงมากันดู
เขาไม่ได้ดึงเจ้าของได้หรอ
โอ้ย บอกไอ้สไลด์ลงมาแหม่บอกว่าให้ดึงคนลงมาโอ้ ว่าแล้วตัว
เอากีฬามันมันไม่ใช่เหรอ
ว่าแล้ว โอ้ยหมื่น เป็นไงครับพี่น้องเป็นยังไง บอกแล้ว
เชีย
ขับกีฬามันได้ขี่กระเดียนเท่ทิ้งเองเลย
เหมือนกัน
บอกแล้วว่ามันจะดึงคนลงมาป่ะบอกให้สไลด์ตะขาลงมาเสือ
เอาแล้วเพิ่มขึ้นเหรอ
แล้ว นี่ครับ เป็นไงครับทางไม้เฮาครับ
โอ้ยก็เจ้าคือมีหมองห้องดีแท้
นี่ครับเป็นยังไงครับ มูลอุยปุย บอกแล้วต้องโหด หมายเรามันต้องโหด โอ้ โหดครับพี่น้องโหด โหดเกิน ไปตามต่อ เบิ่งครับ ท่านผู้ชมครับ บากกระแง่ง <laughs> กินไส้เดือน <laughs> เฮ้ยเป็นไงเฮ้ยเนี่ยได้แล้วหนึ่งตัว ไปยัง ซ้ำ ไอ้นี่ ปลากดยังก็ตัวน้อยแท้ เออ พี่ป่าไทย มาแล้วครับแต้มที่สอง กดน้อย กดน้อยคอยรัก เมื่อได้เข่าปากนะครับนี่เข่าคาง เนี่ย เนี่ยคางแก้มเนี่ยเนี่ย สายลังครับ ตัวปรากฏข้างในตัวไหลัง เอา ฟังพุ่นครับโอ้นางตีทั้งเรือเลยครับผม ฟังนี่ของอย่างเดียว เป็นไงจ๊ะ หากินมื้อนี้ลำบากบ่ ได้ปลาสองตัว ครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าแล้วครับ หกโมงยี่สิบนาทีแล้วครับ คนก็เริ่มลังมากแล้วครับผม ฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วครับ นี่ครับผม ทางคนไต่ไฟแล้วครับ ส่วนเรายังได้แค่สองตัวเหมือนเดิม เป็นไง ทั้งเปียกครับทั้งตกน้ำทั้ง มืน ขึ้นตั้งใดเนาะบัดนี้ขาขึ้นนี่ครับ มาเบิ่งตอนขึ้นครับผม <laughs> ตอนลงว่าลำบากแล้วตอนขึ้นยิ่งหนักกว่า <laughs>
Okay. Yeah.
เป็นไงครับ จะได้ไหมครับจะได้กินไหมครับวันนี้ครับ
ไปแล้วไปแล้ว อืม
ปรากฏแน่นอนครับกินแบบนี้ครับ กดแน่นอน เบ็ดเนี่ย งางไปเลย มาดูตอนขึ้นครับ
ก็เดี๋ยว
ตอนลงมาลำบากแล้วครับตอนขึ้นจะลำบากกว่าเลยอย่าไม่ได้อย่าไม่ได้ถอดรองเท้าอย่าเพิ่ง อย่าขึ้นไปก่อนเออ อย่าเพิ่งถอย ขึ้นไปดึงขึ้น เนี่ย ตอนลงว่าลำบากแล้วครับ ตอนขึ้นทางลำบากกว่า มาเออเออเออ ตายตายตาย ไปอยู่นั่นแหละไม่ต้องจับ <laughs> ไม่ไม่เลยครับ เอามือมานี่ มือมานี่รองเท้ามันเมือน มือมา เดี๋ยว
อะไรนะ
เออ โอ้ยเหยียบต่อไหมเออ
โอ้ ส่องไฟดิ
ไม่ <laughs> บ้า
ไปทางไหน
ทางกลับบ้านอยู่ทางไหน
ทางนี้เหรอ ก็ส่องไปก่อนไป
นี่ บาย
ตัวที่มันดูดเลือดอ่ะ
โอ้เป็นบ้าดิทากอย่างนี้มาอยู่ในเมือง มันไม่ได้ใช่ในบนเขานะ หดมือแล้วรองเท้าเนี่ย
โอ้ บอก
บาย
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิป ครับผม มื้อนี้กะ บ่หมานครับหากินบ่หมานบ่ประสบความสำเร็จครับผมได้สองตัวครับกับปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว มื้อนี้ได้ทั้งแผลได้ทั้งประสบการณ์ครับประสบการณ์นี้ได้เต็มที่เลยครับผม ไป ก็ฝากนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมกันไกลเดอะแฟมิลี่นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมทำคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ ไป ขี้ตมเต็มเสีย <laughs> นี่สภาพ บอกแล้ว อย่ามาไปตกปลาบ่อดีกว่า
บอกตอนไหนวะ
<laughs> ตกปลาบ่อดีกว่า หมายธรรมชาติมันไม่เหมาะกับเรา
มาถอดในนี้ออกมันจะมืด
<laughs> มันโหดร้าย กลับบ้านเรา รักรออยู่อู้ อู้อู้ อู้